สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกุมทุกๆท่านเลยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก็โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่คนโสดชาวราศีกุมกันก่อนเลยนะคะ ไหนมาดูหน่อยสิว่าคนโสดราศีกุมในช่วงเดือนนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย หกเหรียญ สองไม้เท้า King of Cup Ace of Cup หู Four of Swords <laughs> เดี๋ยวขอขยายหน่อยนะคะ <laughs> ว่าหกเหรียญนี่อะไรยังไง คนโสดคุณไปแอบชอบใครอยู่หรือเปล่าเนี่ย ชาวราศีกุม เออ ให้มันได้อย่างนี้นะคะ โอเคนะคะ คนโสดชาวราศีกุมนะคะ คุณน่าจะมีใครสักคนหนึ่งที่คุณแอบชอบหรือว่าสนใจเขาในช่วงก่อนหน้านี้นะคะ เออ แล้วทีเนี้ย คนที่คุณชอบอะอาจจะเป็นคนที่อยู่ในแวดวงสังคมเดียวกับคุณอะเหมือนแบบเป็นเพื่อน เพื่อนร่วมงาน เพื่อนเรียน คนในที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยก็ได้อะค่ะ เออ แล้วทีเนี้ย ตัวคุณเองอะเหมือน คุณ คุณมีความ คุณน่าจะแบบชอบสนใจแล้วคุณก็สอดส่องคนที่คุณชอบในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นี่แหละ เออ ถ้าเกิดว่าก่อนหน้าเนี้ยคุณแบบไม่ได้แน่ใจในความรู้สึกของตัวเองมากนักว่าจริงๆแล้วคุณชอบคนคนนี้จริงๆหรือเปล่าอะในเดือนเนี้ย เอ้ย ในเดือนพฤศจิกายนเนี้ยคุณจะค้นพบคำตอบนะคะว่าคุณน่าจะชอบคนคนนี้จริงๆอะเออ ชอบแบบชอบมาก แล้วแบบคุณจะเข้าสู่โหมดแบบกลายเป็นคนคลั่งรักนะคะ คิดเองเออเองอยู่คนเดียวนะคะ แล้วก็ไม่รู้นะว่าฝ่ายตรงข้ามเขาจะรู้กับคุณหรือเปล่านะคะ <laughs> แล้วทีเนี้ยตัวคุณเองอะคุณมีโมเมนต์นะที่ว่าคุณอะอยากจะเดินหน้าเข้าหาคนที่คุณชอบ เออ แล้วมันเป็นแต่ว่า เออ พูดว่ายังไงดี คุณอยากจะเดินหน้าเข้าหาเขาอะ บางทีบางคนคุณอาจจะแบบอยากไปสารภาพรักบอกความรู้สึกในใจของคุณเลยนะคะ แต่ว่าคุณอะไม่แน่ใจ เออ คุณอาจจะไม่แน่ใจหรือคุณแบบไม่รู้ว่าจะพูดจะทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าตัวคุณเองอาจจะแบบเคยแสดงออกกับคนที่คุณชอบอะ คุณอาจจะมี อ่า มี reaction กับคนที่คุณชอบในลักษณะที่ว่าถ้าแบบไม่ใช่เรื่องงาน ไม่ใช่เรื่องจำเป็น คุณจะไม่คุยกับเขา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ แล้วคุณก็เลยแบบ เออ อยู่ดีๆแบบ จะให้กูไปสารภาพรักเขา มันก็แปลกๆไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ แล้วทีเนี้ย อยากเข้าไปบอกชอบ อยากไปขอแบบโอกาส แบบเดินหน้าทำความรู้จักกัน มันเรื่องเป็นราวอะไรอย่างนี้นะคะ แต่สุดท้ายก็ นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวชาวราศีกุมก็จะวนอยู่ในลูปใน safe zone ของตัวเองนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะคุณรู้สึกว่า ถ้าเกิดว่า คุณส่งไป คุณส่งข้อความไป หรือคุณแบบไป take action อย่างที่คุณคิดปุ๊บเนี่ย คุณจะต้องแบบโดนเขาหักอก หรือแบบคุณจะต้องเสียใจผิดหวังกับการตอบรับของเขาแน่เลย คือไม่รู้ว่าทำไมชาวราศีกุมอะถึงคิดแบบนี้ <laughs> เออ คือก็ไม่รู้นะคะว่าคนที่คุณชอบเนี่ยเป็นใคร <laughs> ก็ ก็ตอบได้แค่ประมาณหน้าไพ่เนี่ย แต่ว่าจริงๆอะคืออยากให้ชาวราศีกุมอะ สำคัญที่สุดเลยนะคนโสด ถ้าคุณอยากจะสมหวังคุณจะต้องกล้าที่จะก้าวขาเดินออกมาจาก safe zone ของคุณก่อนนะคะ คือแบบ อย่าเพิ่งคิดไปเองอะแบบอย่าเพิ่งคิดไปเองว่าเขาจะไม่ชอบเรา เขาจะปฏิเสธเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ ประมาณนี้อะเนาะ ก็แล้วแต่คุณจะตัดสินใจนะคะ เพราะว่าแบบถ้าคุณยังอยู่ใน comfort zone ของคุณในช่วงเดือนนี้อยู่ มันก็จะไม่มีอะไรก้าวหน้าขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็ คิดทบทวนดีๆนะคะ คนโสดชาวราศีกุมเนาะ เออ ไป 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 move on นะคะ move on ไป เก็บไพ่ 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 เร็ว เร็ว โอเค ไปค่ะ ไป ไปกันที่คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเด้อ ค่ะ move on กันแบบไวๆนะคะ เสียใจได้แต่อย่านานนะคะ เพราะว่าชีวิตเรายังมีความสุขอะไรรออยู่อีกหลายอย่างเลย โอ้โห คม คม อยู่ดีๆก็คิดคำคมขึ้นมาได้ ไม่ คือปิ่นอะ เชื่อว่าทุกคนอะก็ต้องเคยผ่านช่วงเวลา ผ่านช่วงเวลาที่แบบว่า เราอกหักอะ หรือเราเฮิร์ตมากๆอะ ทุกคนต้องเคยผ่านช่วงเวลานั้นอยู่แล้ว แล้วแบบ โหย จะให้บรรยายสรรพคุณยังไงดี ตอนที่เราอยู่ในช่วงเวลานั้นแรกๆนี่ โคตรเจ็บ โคตรเจ็บนะคะทุกคน เออ แบบฟังเพลงเศร้าน้ำตาไหลกระย้อยกระย้อยเลยนะคะ แต่พอแบบ พอเราเริ่มฮิว ฮิวตัวเองได้ เริ่มอยู่ได้สักพักหนึ่งเนี่ย ผ่านมาเดือนสองเดือนสามเดือนเนี่ย เราจะค่อยๆเริ่มดีขึ้น เออ โอเค เมาส์นานไปหน่อยนะคะ เดี๋ยวไปเริ่มกันที่คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน มาค่ะ มาดูกัน อ๋อ ชาวราศีกุม หาพัมมาก อือฮึ โอ้ย ชาวราศีกุม ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับคนคุยคุณนี่ ดูแบบ มีอุปสรรค ดูมีอุปสรรคเนาะ หนักหนาสาหัสสากรรจ์เลยนะคะ เป็นลักษณะที่ว่า อ่ะ เอาตรง เดี๋ยวขอขยายเจ็ดเหรียญ เอ้ย เจ็ดดาบนิดนึง โอ้โห ชัดเจนเลยนะคะว่า ชัดเจนได้เลยนะ ถ้าเกิดว่าคุณ โอเคค่ะ ถ้าก่อนหน้านี้คุณยังไม่เคยสืบหรือว่าแบบยังสืบยังไงก็ยังไม่เคยรู้ว่าคนที่คุณคุยอยู่เขามีใครหรือเปล่า เขาโสดสนิทจริงหรือเปล่าเนี่ย ในช่วงเดือนนี้นะคะ เดี๋ยวคุณจะได้รับรู้ความลับเหล่านั้นแหละ คุณจะได้รู้ว่าเขามีคู่หรือว่ามีแฟนหรือมีคนที่เขาจริงจังอยู่แล้วนะคะ แล้วมันจะเป็นโหมดที่ว่า โอ้โห สิบดาบสิบไม้นะคะ คุณจะแบบ hurt มากๆเลยนะคะ เออ แล้วพอคุณ hurt ถามว่า คุณจะทำอะไรไหม ปิ่นว่าคุณไม่ทำอะไร คุณอาจจะไม่ด่าเขาด้วยซ้ำที่คุณรู้เรื่องนี้ว่าเขามาหลอกคุณมาอะไรคุณหรือเปล่า แต่คุณจะแบบ คุณจะไม่ทำอะไรเลยอะเออ พอคุณรู้ปุ๊บ คุณอาจจะพยายามรีบเข้าสู่กระบวนการ healing จิตใจตัวเองนะคะ เออ นี่คือแนวโน้มของคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ แต่ว่าถ้าคุณเป็นกรณีที่แบบว่าคุณสืบดีดีแล้วว่าเขาไม่ได้มีใครเขาโสดสนิทจริงๆอะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นลักษณะที่ว่า ตัวคนคุยของคุณน่ะ เขาจะ เขาเหมือนอาจจะแบบแอบทำอะไรลับหลังคุณก็ได้ เขาอาจจะแบบแอบไปคุยกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย เออ เขาอาจจะมีตัวเลือกเยอะก็เป็นไปได้นะคะ แล้วทีเนี้ยมันเลยเป็นโหมดที่ว่า พอถ้าคุณได้รู้เรื่องนี้ในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี้ยปุ๊บอะ คุณจะ hurt มากๆ คุณอาจจะรู้ พอคุณรู้ปุ๊บว่าแบบ เฮ้ย เขาไม่ได้คุยกับเราคนเดียว คุณจะ hurt ไปเลย เออ คุณ hurt แล้วคุณจะอยู่นิ่งๆนะคะ แต่ว่าเชื่อแหละ ชาวราศีกุมบางคนก็ยังคงมีความหวังอยู่ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะได้พัฒนา เพราะฉะนั้นบางคนก็ยังอาจที่จะแบบเลือกทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ แล้วก็แบบเหมือนพยายามคีปเขาในความสัมพันธ์ต่อไป ยังแบบยังคุยกับเขาต่อไปอยู่อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ไม่รู้นะว่าจุดหมายปลายทางความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไง แต่ว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นประมาณนี้ที่พูดมาเนี่ยแหละนะคะ ก็จบแล้วสำหรับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เดี๋ยว อ่ะ ไปไปไป move on นะคะ ไปต่อกันที่คนมีคู่ที่ความสัมพันธ์มีปัญหาเนอะไปค่ะ ไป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  ใครที่แบบความสัมพันธ์ยังดีอยู่ก็ปิดคลิปไปได้เลยนะคะ เพราะว่าเราไม่อยากให้คำทำนายของไพ่เนี่ยมันไปส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ของใครนะคะ เราจะดูถ้าถ้าคนที่ความรักดีอ่ะจะไม่ดูดวงนะคะ เรื่องจริง แต่ก็จะมีบางคนที่ยังแบบต้องหาทริคเสริมความรักสายมูเตลูอะไรอย่างนี้บ้าง ให้ความรักแบบกระชุ่มกระชวยนะคะ โอเค มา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 ดูกัน อือหือ รักกันปานจะกลืนกินนะคะ สองถ้วย เนี่ยนี้เป็นไรอะ ชอบแซวไพ่ <laughs> หมายถึงตัวเองอะเป็นไรชอบแซวไพ่ อือหือ อื้อหือ โอเคนะคะ ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์ของ พวกคุณอะมันเกิดอะไรขึ้นหรือว่าคุณทะเลาะหรือมีปัญหาเรื่องอะไรกันนะคะ แต่ว่า ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ได้เคลียร์กันในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ในเดือนเนี้ย แล้วแบบ เอ้ย แล้วแบบเหมือนมีการห่างหายกัน หรือไม่ได้ take action ไม่ได้คุยอะไรกันเลยเนี่ย คู่ของคุณอะเขาจะแบบ รู้ใจตัวเองแล้วว่า จริงๆแล้วเขารักคุณมาก เขายังรักคุณมากอยู่ เออ แล้วคุณคือคนที่แบบ the best ที่สุดในชีวิตเขาอะอืม แล้ว แล้วทีเนี้ยพอเขาคิดได้ปุ๊บ เขาจะตกตะกอน เขาจะตกตะกอนกับตัวเอง <laughs> แล้วเขาก็จะคิดหาวิธีนะคะ ในการที่จะ เข้ามา ขอโทษ เข้ามาขอโอกาส เข้ามาคุยกับคุณนะคะ เพราะว่าเขาอะอยากจะให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันดีขึ้น แล้วมันก็แบบยังได้เป็นความสัมพันธ์ที่ไปต่อด้วยกันนะคะ แต่ทีเนี้ย ตัวคุณอะ กลายเป็นว่า คุณนิ่งใส่เขาเฉยเลยอะ เออ คุณนิ่งแบบไร้ปฏิกิริยามากๆเลย เดี๋ยวขอดูหน่อยนะคะว่าทำไมคุณถึงนิ่งอะชาวราศีกุม คือฝั่งของไพ่เหตุการณ์เนี่ยมันอาจจะสลับฝั่งกันได้นะคะ เป็นฝั่งคุณหรือไม่ก็ฝั่งเขาก็ได้เนาะ อืม มา เดี๋ยวขอดูหน่อยค่ะว่าทำไมชาวราศีกุมถึงนิ่งอะ อันนี้เราจะอ่านในโหมดที่แบบ ตัวคุณเป็นผู้ถูกกระทำนะคะ ราศีดูดวงราศีไหนแล้วก็จะบอกว่าราศีนั้นเป็นผู้ถูกกระทำนั่นแหละ อ๋อ มันอาจจะเป็นเพราะว่า ตัวคุณเองอะ คุณอยู่ในโหมดที่ว่า คุณพยายามกับความสัมพันธ์เนี้ยมามากพอแล้ว แล้วแบบ คุณรู้สึกว่า มันถึงจุด มันถึงจุดที่แบบมันสิ้นสุดของคุณแล้วอะ มันถึงจุดที่คุณหมดความอดทนที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้แล้วอะ แล้วคุณก็แบบเกิดเป็นการตระหนักรู้คุณค่าในตัวเองขึ้นมานะคะ ว่าจริงๆแล้ว เอ้ย ฉันก็มีดีนี่ เออ ฉันก็มีดี ฉันก็เลือกได้ อะไรอย่างเงี้ย ไม่เห็นจำเป็นจะต้องมาทนอยู่ในแบบความสัมพันธ์ที่แบบมีปัญหากันอย่างนี้ตลอดเลย เออ ฉันก็ไม่ ไม่ได้เป็นรองใครอะไรอย่างเงี้ยนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น มันเลยอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ชาวราศีกุมเนี่ยตัดสินใจที่จะนิ่งไร้การ take action ไร้คำพูดไร้อะไรใดๆกับ คู่ของคุณที่เข้ามาขอโทษเข้ามาขอโอกาสนั่นเองนะคะก็ไม่รู้นะคะว่าปลายทางของความสัมพันธ์นี้จะจบลงที่แบบพวกคุณจะเลิกกันไปเลยหรือพวกคุณจะกลับมาคืนดีกัน continue กันอีกรอบนะคะเพราะว่านี่ก็เป็นแค่แนวโน้มสถานการณ์ในช่วงเดือนพฤศจิกายนทั้งนั้นนะคะทุกอย่างขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณแล้วก็ พวกคุณนั่นเองนะคะก็ย้ำนะคะว่านี่เป็นการอ่านดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยสถานการณ์มันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างแล้วเหตุการณ์เนี่ยมันก็อาจจะเกิดขึ้นจริงหรือว่าไม่เกิดขึ้นเลยก็เป็นไปได้นะคะเพราะฉะนั้นฟังอย่างมีสติและวิจารณญาณนะคะถ้าชอบการอ่านไพ่ของช่องปิ่นนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่ากดคอมเมนต์มาพูดคุยให้กำลังใจกันก็ได้นะคะวันนี้ไปแล้วนะคะขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามรับชมนะคะสวัสดีค่ะ